กลายเป็นเรื่องราวน่าขนลุกอีกหนึ่งคนนะครับคุณผู้ชมสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างเบลนิภาดา สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างน้องเบลนิภาดานั่นเอง ซึ่งน้องเบลก็ได้บอกว่าตัวเองโดนทำคุณไสยใส่นั่นเอง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งทางน้องเบลก็ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตัวเองได้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่บุรีรัมย์นั่นเอง คือมันเป็นการปกติที่แฟนๆจะขอถ่ายรูปหรือจับมือนั่นเอง แต่ว่ามันมี FC อยู่คู่หนึ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย ซึ่งทำท่าแปลกๆนั่นเอง ซึ่งน้องเบลก็คอยสังเกตอยู่ แต่ถ้าว่าสองคนนั้นเขามีสีแดงๆอยู่ติดอยู่ที่มือนั่นเอง แต่พอขอไปจับมือกับน้องเบล แล้วสีแดงๆนั้นก็ติดมือของน้องเบลมาด้วยเหมือนกัน ซึ่งน้องเบลเองหลังจากร้องเพลงเสร็จ ทางน้องเองก็วิ่งปรีเข้าไปถามพี่ๆทีมงานหลังเวทีทันที พวกเขาก็เลยรีบเอาตะกรุดกำไลมาให้ใส่เป็นการแก้เคล็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งน้องบอกเลยว่าน้องยอมรับว่าตกใจและก็กลัวกังวลมากๆ แต่ด้วยที่ว่าเขาอะจับมือข้างซ้าย ซึ่งข้างซ้ายของน้องเบลได้ใส่แหวนหางช้างไว้พอดี ซึ่งก็มีความเชื่อกันว่าป้องกันของเข้าตัวหรือป้องกันคุณชงคุณไสยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งลักษณะของหางช้างก็คืออยู่ข้างหลังเวลาเดินมันจะแบบปัดไปปัดมาแบบแกว่งๆนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลหรือส่วนบุคคลนั่นเองนะครับผม ซึ่งแต่ละคนความเชื่อแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่ใครจะมุมมองแบบไหน โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ